สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Selection Raise the Future Limited Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นรุ่นพิเศษที่เป็นตระกูล JDM Model นะครับ ก็จะมีขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ แล้วก็ในไทยเนี่ยไม่ได้มีการนำเอาเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งจริงๆซีรีส์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาได้น่าสนใจ แล้วก็หน้าตาดูดีดูแบบใช้งานได้work มากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยรีวิวเจ้าตัวหน้าสีดำมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวหน้าแพนด้านะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเอาตัวรุ่นพิเศษที่เป็น Limited Edition เนี่ยมาให้ดูกันด้วยนะครับ โดยที่ตัวเนี้ยชื่อมันบอกว่าเป็น Limited ก็จริงนะ แต่ว่าที่มาที่ไปหรือว่า reference แรงบันดาลใจของเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีที่มาที่มันเรียกว่าจับต้องได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตามชื่อเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Raise the Future ใช่ไหมครับ มันเหมือนกับประมาณว่าเขาจะสื่อสารถึงท้องฟ้า เวลาเรามองขึ้นไป เห็นความฟ้าฟ้าความน้ำเงิน ก็เหมือนเป็นการมองหาอนาคต มองไปข้างหน้า เป็นการยกระดับอนาคตของเราอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็คือว่าง่ายๆมันเป็นอะไรที่ abstract มากๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าจริงๆ อยากจะทำคู่สีแนวแนวฟ้าๆขาวๆนั่นแหละ แต่ว่าไม่รู้จะเอาแรงบันดาลใจอะไรมาใส่ดี ก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่มาที่ไปที่เอาจริงๆ คงไม่ต้องลง detail อะไรเยอะนะ เพราะมันก็ธรรมดามากๆเลย โดยที่เรามาดูที่หน้าตากันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมอยากให้ดูที่หน้าปัดด้านในนะ คือตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะมีการเล่นเป็นลายเส้นแนวตั้งที่ค่อนข้างจะเด่นแล้วก็ชัดเจนดีมากนะครับ คือถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นเส้นแบบเหมือนลายลูกฟูกอะนะครับ ลายเส้นแนวตั้งเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดอะไรประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างจะชัดเลย หมุนบางมุมก็จะเห็นแบบการสะท้อนแสงแวววาวอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบระยะไกลๆถอยไปแบบในการใช้งานทั่วๆไปจริงๆ ก็จะมีบางมุมที่เราไม่เห็นไอ้พวกเส้นแนวตั้งพวกนี้เหมือนกันนะ ก็จะดูกลืนๆไปดีนะครับ อันนี้ก็เป็นลวดลายที่หลายๆ คนน่าจะชอบนะ คือมันก็มีdetail ดีแล้วก็ไม่ได้กวนตาอะไรมากนะครับ แต่แน่นอนสำหรับบางคนนะอาจจะมองแบบนี้ก็ได้นะครับว่าไอ้เส้นแนวตั้งแบบนี้มันไม่ค่อยคุ้นเคยกับการที่มันมาอยู่บนนาฬิกา chronograph เท่าไหร่นะครับ คือถ้าเกิดมันอยู่บนนาฬิกาเดรสอะที่แบบมันเป็นทรง dress watch มากๆ ใส่กับสูทผูกไทอะไรกำลังการจัดเต็ม ผมว่าอันเนี้ยมันก็จะดูเข้ากันได้ดีอะแต่อันเนี้ยพอมันเป็นนาฬิกา chronograph แล้วมาในทรงแบบเนี้ยผมว่ามันก็แปลกตาดีนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เลย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้ชินมากนะครับ ส่วนต่อมาที่อยากให้ดูเนี่ยก็คือเรื่องของตัวช่องชาร์จโซล่านะครับ คือเรือนเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่องเอาไว้รับแสงแบบนี้นะครับตรง sub-dial นะ ซึ่งเราก็จะเห็นแบบเหมือนเป็นแกนตรงกลางของตัว sub-dial วิ่งออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันเจอแสงเต็มๆอ่ะมันก็จะเห็นชัดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเอาแบบหลบๆมุมแสงหน่อยนะครับ แสงตกกระทบบางมุมมันก็จะดูแบบมืดๆ ดูเป็นหน้าปัด sub-dial สีดำๆทั่วไปนะ ดูแบบไม่ได้ชัดหรือว่ามีประเด็นอะไรมากนะครับ ใช้งานจริงก็ดูเป็นหน้าปัด Sub-dial ดำๆตามปกตินั่นแหละ ซึ่งการใช้งานเรือนนี้นะครับก็คือสามารถกดที่ปุ่มขวาบนนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มจับเวลาได้เลยนะ เข็มวิก็จะกวาดเนียนๆแบบนี้นะครับแต่ว่าสังเกตดูนะ จังหวะการเดินมันจะยังแบบไม่ได้เนียนเวอร์มากนะครับก็จะมีความกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องควอตของตัว Seiko นะ reset ก็กดที่ขวาล่างแบบนี้นะครับเข็มก็จะวิ่งกลับไปแบบนี้ ยังไม่ได้เป็น fly back นะครับอันนี้ก็ฟังก์ชันการจับเวลานะส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นดูเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ด้านล่างก็เป็นการจับเวลาในหลัก 60 นาทีนั่นเอง อันนี้ก็ระบบฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ตัดแสงได้แบบเทพมากๆนะครับ คือซีรีส์นี้เนี่ยมันตัดแสงมาดีแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะ ดังนั้นหลายๆมุมเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกหน้าปัดมันเคลียร์มากเลยนะครับ เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่ากระจกตัดแสงได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาแล้วอ่ะ อันนี้คือแบบยืนหนึ่งเลยนะครับ คือหาคู่แข่งยากมากๆนะ ในการใช้งานเนี่ยเราก็จะแทบจะเห็นว่าหน้าปัดมันใสมากนะครับ แทบจะเหมือนเอานิ้วจิ้มเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะทำมาดีมากเลย วัสดุก็เป็น sapphire crystal ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของขอบ bezel ด้านนอกนะ ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นขอบสแตนเลสสีเงินๆเลยนะครับ สีเดียวกับตัวเนื้อเคสเลย ซึ่งรุ่นก่อนเนี่ยมันยังเป็นสีดำอยู่นะครับ โดยที่ผมว่าเอาจริงๆนะผมแอบชอบขอบสีดำมากกว่านะ มันดูมีการตีกรอบนาฬิกาดีแล้วก็ดูทำให้นาฬิกามันแบบมีการเล่นสีที่มันเยอะขึ้นมาหน่อยอ่ะ อันเนี้ยมันเหมือนกับว่านาฬิกาสีมันดูมีความจืดๆ ดูขาวๆ เงินๆ plain ๆมากนะครับ มีน้ำเงินมาแจมนิดนึงอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีสีสันที่เด่นขึ้นมาขนาดนั้น ดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันก็อาจจะยังดูธรรมดาไปนิดนึงนะในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่าหลายๆคนที่ชอบแนวๆเงินๆอยู่แล้วก็อาจจะชอบแนวๆนี้ก็ได้นะ ส่วนตัวเคสก็ขัดเงามาดีนะครับ มีความหน้าตาอารมณ์แบบเหลี่ยมๆ เป็นมุมเป็นสันประมาณนึงนะ แต่ว่าเวลาเอานิ้วลูบๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหลี่ยมมุมที่มันก็ยังมนๆอยู่นะครับ ไม่ได้ขัดมาคมกริบอะไรมาก อารมณ์เคสจริงๆคล้ายๆซามูไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะรูปทรงดูเพรียวบางแล้วก็ไม่ได้ดูดุเท่านะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มีสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะครับ สเปคการกันน้ำก็ 10 บาร์นะ แล้วก็มีระบุไว้ว่าเป็น sapphire crystal นู่นนี่นั่นปกตินะครับ ขนาดตัวเรือนเนี่ยวัดออกมาได้ประมาณ 41 มิลปลายๆนะครับ ความหนา 12.2 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 46 มิลปลายๆนะครับ ตีว่า 47 ก็ได้ ส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ 116 กรัมนะครับ มาดูส่วนของสายกันบ้างนะ สายเนี่ยผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ คือคุณภาพการขัดเงาเขาแบบดีมากเลยอะไอ้ส่วนข้อกลางที่มันจะเรียบอ่ะมันก็เรียบมากๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูการเล่นแสงนะ คือแบบโอ้โหมันสะท้อนแสงแวววาวคุณภาพดีมากๆนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในสายที่ถ้าในช่วงราคานี้นะ ผมว่าหาคนมาสู้คุณภาพสายได้ยากมากๆเลยนะครับ เอาแบบ Seiko ด้วยกันเองเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลยนะที่แบบเนื้อสายมันจะดีขนาดนี้ในงบประมาณหมื่นต้นๆไม่ถึงหมื่นกลางๆอ่ะแล้วก็สังเกตดูว่าข้อกลางก็จะมีการขัดเงาเล่นเงาหลบมาด้วยนะครับเวลามันหมุนขึ้นหมุนลงมันก็จะสะท้อนแสงได้แวววาวมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน detail ที่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ส่วนที่ยังรู้สึกว่าขัดใจอยู่ประมาณนึงเนี่ยก็คือเรื่อง end link ด้านหลังนะมันยังเป็น end link แบบกลวงๆอยู่นะครับยังไม่ได้เป็น solid end link นะซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเดียวเลยที่ผมว่าน่าจะ เป็นข้อด้อยของสายอันนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดให้ solid A-link มานี่คือจบทุกอย่างเลยนะ อันนี้สายจะแบบ perfect มากๆเลย ส่วนบานพับก็ถือว่าบางๆนะครับ ก็จริงๆก็ใช้งานแข็งแรงแน่นหนาดี แต่อาจจะดูบางไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาผมก็โอเคนะ ยอมรับได้กับบานพับแบบนี้นะครับ Micro Adjust ก็ 2 รูนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ จริงๆให้มากกว่านี้ก็ดีนะ ขึ้นข้อออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สังเกตดูนะว่าสีมันก็จะดูแบบจืดๆนิดนึงนะ ไม่ได้ดูเข้ม ไม่ได้ดูแบบมีความ two-tone คือถ้าเกิดไปเทียบกับเรือนที่เป็นแพนด้าสีดำอ่ะ ผมว่าอันนั้นยังดูแบบมีสีสันกว่าเลยอ่ะ อันนี้มันก็คุมโทนไปอีกแนวนึงนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ชอบคู่สีขาวๆฟ้าๆอยู่แล้วอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แหละ เพราะว่ามันก็ทำมาเพื่อให้กับคนที่ชอบสีประมาณแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับ ถ้าเกิดอยากได้นาฬิกาที่มันดูแบบจะใส่ได้ยาวๆจริงๆนะครับ ดูเป็นนาฬิกาแพนด้าหรือว่า chronograph ที่แบบมันดูพิมพ์นิยมหน่อยอ่ะ ผมว่าเรือนดำล้วนหรือว่าเรือนที่มันเป็นแพนด้าสีดำขาวอ่ะ น่าจะโอเคกว่านี้นะ อันนี้ผมว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทางนิดนึงนะครับ คือโดยรวมมันสวยแหละ แต่ว่าด้วยอย่างเงี้ย ด้วยขอบ bezel ด้วยสีต่างๆนานา ผมว่ามันก็ยังดูมีความทะแม่งทะแม่งอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวนะ แต่ละคนก็น่าจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองเลือกกันได้นะครับ โดยสรุปเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกา chronograph จับเวลาอยู่เนี่ย จริงๆซีรีส์เนี้ยที่เป็นตระกูล Selection นะครับ ผมจะแนะนำตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีงบประมาณแถวๆ 15,000 บาทอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นอันดับหนึ่งที่ผมจะคอยแนะนำอยู่เสมอเลยว่าน่าซื้อน่าใช้ที่สุดแล้วนะครับ คือหาคู่แข่งได้ยากมากจริงๆนะในงบประมาณนี้แล้วก็ได้คุณภาพการผลิตตัวเรือนตัวสาย คุณภาพการตัดแสงกระจกภาพรวมทุกอย่างนี่แบบมันยืนหนึ่งจริงๆในช่วงราคานี้นะครับ ก็เป็นเรือนที่ใช้งานได้ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44,000 เยนนะ อย่างที่บอกไปนะ เรือนนี้ก็หาซื้อในไทยยากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยก็ต้องแบบไปญี่ปุ่นนะแล้วก็ไปซื้อหิ้วเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ ราคารวมๆแล้วมันก็ไม่เกิน 20,000 บาทอะมันก็เอาเข้าไทยได้เป็นข้อยกเว้นเรื่องภาษีไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ซื้อมาใช้งานนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์หรือว่าเว็บที่เขาแบบมีการส่งสินค้าเข้ามาในไทยอ่ะก็อาจจะมีค่าภาษีค่านำเข้าต่างๆนานานะครับ บวกไปบวกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไปอยู่แถวๆประมาณสัก 13,000 14,000 หรือแบบประมาณไม่เกิน 15,000 แถวๆนี้ซึ่งมันก็ยังเป็นช่วงราคาที่ผมว่าก็ยัง make sense อยู่ดีนะครับ ยังสามารถซื้อใช้งานได้อยู่ดีนะ ใครที่อยากได้ก็ลองดูนะครับว่าสะดวกแบบไหนนะครับ จะฝากเพื่อนที่ไปญี่ปุ่นซื้อก็ได้ หรือว่าจะซื้อออนไลน์มาเลยก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากรอนะครับ ซึ่งมันก็จะมีขายแค่ในบางช็อปเท่านั้นด้วยนะ คือเรือนนี้เป็นเรือนที่แบบทำมาน้อยนะครับทำมา 700 เรือนเท่านั้น แล้วก็มีวางขายแบบจำกัดที่มากๆอ่ะ อย่างผมเองอ่ะผมไปญี่ปุ่นมารอบที่แล้วเนี่ยไปมาน่าจะประมาณเกิน 10 ที่แล้วอ่ะผมเจอที่ที่ขายอันเนี้ยแค่ที่เดียวเองนะครับ ก็อาจจะต้องตามหากันนิดนึงนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ